สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในบทของรูปเรขาคณิตสองมิติและสามมิตินะครับ ในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเขียนภาพสองมิติจากการดูรูปเรขาคณิตสามมิติที่ประกอบขึ้นจากลูกบาศก์นะครับ เราจะดูในด้านต่างๆนะครับ ซึ่งได้แก่ด้านหน้า ด้านข้าง แล้วก็ด้านบนนะครับ แล้วก็พอเราเขียนรูปเรขาคณิตสองมิติมาแล้วเนี่ยเราก็จะต้องระบุจำนวนลูกบาศก์ที่เรียงซ้อนกันอยู่ด้วยครับ อันดับแรกนะครับ นี่ก็คือรูปที่เราจะมาทำในวันนี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่าในรูปเนี่ยจะมีลูกศรชี้อยู่อย่างนี้นะครับ ลูกศรที่ที่ชี้เนี่ยจะแสดงให้เห็นว่าด้านที่ลูกศรชี้นั่นจะเป็นด้านหน้าที่เราจะพิจารณานะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นของลูกศรก็จะเป็นด้านข้าง แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นฝั่งนี้นั่นเองครับ ครับ อันดับแรกเนี่ยเราก็จะมาพิจารณาด้านหน้าก่อนนะครับ การมองด้านหน้าเนี่ยมัน ประมาณว่าเราไปมองเอ่อ ลูกบาศก์นี้ครับที่มันซ้อนกันอยู่เป็น เป็นมุมตรงอะครับ มุมตรงด้านหน้าก็จะมองด้านหน้าแบบประมาณนี้ครับ ใช่ครับ ซึ่งเมื่อเรามองด้านหน้าของ ทรงลูกบาศก์แล้วเนี่ยเราจะเห็นภาพด้านหน้าเนี่ยเป็นสองมิติ ครับ ซึ่งเราก็จะนำรูปสองมิติที่เรามองเห็นเนี่ยมาเขียนตรงนี้นั่นเองครับ อันดับแรกเราก็จะมาดูด้านหน้าก่อนนะครับว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร เอ่อตรงบริเวณนี้เนี่ยบริเวณข้างล่างเราจะดูบริเวณแถวที่หนึ่งก่อนนะครับ แถวที่หนึ่งเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าจะมี อยู่ หนึ่งส่วนตรงนี้ ตรงนี้ก็จะว่าง แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีอีกหนึ่งส่วน เราก็จะทำการเขียน ก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้าง ก็คือตรงนี้ จะมีอยู่หนึ่งส่วน แล้วก็ตรงนี้มีอยู่หนึ่งส่วน ตรงกลางจะว่าง อ่ะทีนี้เราก็เลื่อนขึ้นมาดูแถว ชั้นที่สองนะครับ ชั้นที่สองนะเราก็จะเห็นว่ามีลูกบาศก์อยู่ทั้งสาม แถวเลยนะครับ ตรงนี้ชั้นที่สองก็จะมีลูกบาศก์อยู่ทั้งสามแถว แสดงว่ามีลูกบาศก์อยู่ทั้งสามส่วน เราก็เขียน ภาพสองมิติในชั้นนี้ ว่ามีลูกบาศก์อยู่ สาม ส่วนนั่นเองทั้งสามแถว อ่าทีนี้เราก็เลื่อนขึ้นมาดูแถวต่อชั้นต่อไปนะครับ ชั้นต่อไปก็จะเห็นว่ามีอยู่ทั้งมีอยู่สามแถวเหมือนกัน เราก็เขียนต่อขึ้นไปเลยครับ ก็จะเห็นได้ว่าชั้นนี้มี ลูกบาศก์อยู่สามแถวนั่นเองครับ ต่อไปชั้นบนสุด เราก็จะเห็นว่ามันจะมีลูกบาศก์อยู่สองแถว ซึ่งแถวตรงกลางเนี่ยจะเว้นว่างอยู่ไม่มีลูกบาศก์นั่นเองครับ ก็คล้ายๆกับชั้นแรกเลยครับ ที่มีลูกบาศก์อยู่แค่สองแถวก็คือแถวด้านซ้ายสุดแล้วก็ด้านขวาสุดนั่นเองครับ เราก็ทำการวาด ลูกบาศก์ลงไปเลยครับ อ่ะเราก็จะได้ภาพด้านหน้าของ รูปเรขาคณิตสามมิติของรูปนี้แล้วนะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่ามันก็จะได้รูปสองมิติที่ตรงกับภาพที่เรามองจากด้านหน้านั่นเองครับ ทีนี้เนี่ยเราก็จะต้องทำการมาเขียนในส่วนของ จำนวนลูกบาศก์ที่เรียงซ้อนกันอยู่ ของภาพด้านหน้านี้ด้วยนะครับ ว่ามี ว่าแต่ละแถวแต่ละชั้นเนี่ยมีกี่ลูก อ่าทีนี้ มาดูพิจารณาตรง แถวที่หนึ่งของแล้วก็ชั้นที่หนึ่งก่อนนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีลูกบาศก์ที่ซ้อนกันอยู่ไปข้างหลังเนี่ย อีกก็คล้ายกับข้างบนครับ ซึ่งมันจะมีซ้อนไปอีกสี่ สี่อันนั่นเองครับ ก็คือนับไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ซึ่งสอง สองชั้นนี้เนี่ยมันจะมีลูกบาศก์ที่เท่ากันนับไปข้างหลัง ก็คือหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ นั่นเอง อ่าทีนี้มาดู แถวที่มาดูแถวที่สามชั้นที่หนึ่ง แถวที่สามชั้นที่หนึ่งเนี่ยเรานับได้เลยก็คือจะมีลูกบาศก์ที่ซ้อนกันอยู่หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่นั่นเองครับ แล้วก็มาดู ชั้นต่อไป ชั้นต่อไปแถวที่หนึ่ง ก็ในทำนองเดียวกันเลยครับ ก็คือจะมีลูกบาศก์ซ้อนทับกันอยู่ไปข้างหลังเนี่ยสี่ลูกสี่ลูกบาศก์นั่นเองครับ ตรงแถวที่สองชั้นที่สองก็เหมือนกัน ก็จะมีลูกบาศก์ต่อไปอีกข้างหลังอีกสี่ลูกบาศก์ อันนี้ก็เช่นเดียวกัน อันนี้เรานับได้เลยก็คือมันจะมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่นั่นเอง ต่อไปชั้นที่สามของแถวที่หนึ่งก็ทำนองเดียวกันครับก็คือในส่วนที่เรามองไม่เห็นเนี่ยเราก็จะสามารถดูได้ว่ามันจะมีต่อขึ้นไปเหมือนกับชั้นด้านบนนั่นเองครับก็คือมันจะมีลูกบาศก์ที่ซ้อนกันอยู่สี่อันนั่นเองครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนกันสี่อันเหมือนกันครับ ตรงนี้ก็เราก็จะนับได้เลยว่ามีกี่อันก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่นั่นเอง ส่วนอันนี้เราก็นับได้เลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็คือภาพจากด้านหน้าเราจะมองเห็นลูกบาศก์มันจะเป็นภาพสามมิติเป็นรูปสองมิติดังนี้ ซึ่งแต่ละ แต่ละชั้นแต่ละแถวเนี่ยก็จะมีลูกบาศก์ที่ซ้อนกันอยู่สี่อันนั่นเองครับ ต่อไปก็จะมาดูภาพด้านข้างกันบ้างนะครับ ภาพด้านข้างก็คือเรามองจากมุมนี้นั่นเองครับ ซึ่งเราก็จะเห็นว่าเราจะมองเห็นเป็นรูปสองมิติก็คือรูปอย่างนี้นั่นเองครับ ของรูปนี้นั่นเอง ของรูปนี้ครับ ใช่ครับ ซึ่งเราจะมองเห็นเป็นรูปสี่เหลี่ยมนั่นเองครับ ซึ่งมาดูตรงแถวกันก่อนครับว่ามีกี่แถว ซึ่งรูปนี้ก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่แถวนั่นเองครับ เราก็วาด สี่แถวชั้นที่หนึ่งว่ามีสี่แถวก่อนนะครับ อ่า และต่อไป ในทำนองเดียวกันครับ ชั้นที่สอง สาม แล้วก็สี่เนี่ยก็จะมีลูกบาศก์สี่แถวเหมือนกัน เราก็วาดลงไปเลย ซึ่งมันมีทั้งหมดสี่ชั้นนั่นเอง ซึ่งทั้งสี่ชั้นเนี่ยก็มีลูกบาศก์จำนวน สี่แถวเหมือนกันหมดเลยครับ เราก็วาดลงไปได้เลย เราก็จะได้ภาพด้านข้างที่เรามองจากรูปเรขาคณิตสามมิตินี้เป็นรูปแบบนี้นั่นเองครับ ซึ่งต่อไปเราก็จะมาทำการนับจำนวนลูกบาศก์ที่เรียงซ้อนกันอยู่นะครับ บริเวณแถวที่หนึ่งเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า พอเรานับเข้าไปนะนะครับ ตรงกลางเนี่ยแถวตรงกลางเนี่ยมันจะโล่งอยู่ใช่ไหมครับ ซึ่งมันเป็นอย่างนี้ ตลอดทั้งแถว นั่นเองครับของชั้นที่หนึ่งแสดงว่าเราก็นับว่า ตรงนี้ก่อนนะครับว่ามีกี่อันก็คือตรงนี้มีจะมีหนึ่งตรงนี้จะว่างไปแล้วก็สองนั่นเองครับ ซึ่งมันจะเป็นอย่างนี้ตลอดทั้งแถว ที่หนึ่งเอ้ยตลอดทั้งชั้นที่หนึ่งเลยนะครับ ในทุกๆแถวแสดงว่าตรงนี้ก็จะมีอยู่สองลูกบาศก์ สองลูกบาศก์ สองลูกบาศก์แล้วก็สองลูกบาศก์ครับ ต่อไปก็จะมาดูชั้นที่สองนะครับ ชั้นที่สองของแถวที่หนึ่งเนี่ย เราจะเห็นได้ว่ามันจะมีลูกบาศก์ที่ซ้อนกันอยู่ หนึ่ง สอง แล้วก็สามลูกนั่นเองครับ ซึ่งมันก็จะเป็นอย่างนี้ไปทุกๆแถวนั่นเองครับ แสดงว่าในทุกๆแถวของชั้นที่สองเนี่ยก็จะมีลูกบาศก์ทั้งหมด สามอันในแต่ละแถวนั่นเองครับ อ่า ต่อไปเราก็จะมาดูชั้นที่สามนั่นเองครับ ชั้นที่สามก็จะมีลูกบาศก์ในแถวที่หนึ่งก็จะมีลูกบาศก์หนึ่ง สอง แล้วก็สาม แล้วก็ในแถวอื่นๆก็เช่นเดียวกันครับ ก็จะมีลูกบาศก์อยู่สามเหมือนกัน ในส่วนที่มองไม่เห็นเราก็จะรู้แล้วรู้ว่ามันมีลูกบาศก์ที่ซ้อนกันอยู่นั่นเองครับ ต่อไปใน ชั้นที่สี่เราก็จะเห็นได้ว่ามันจะคล้ายกับชั้นที่หนึ่งเลย ก็คือ ลูกบาศก์ก็จะอยู่ใน ตรงนี้ก็จะมีหนึ่ง หนึ่งลูกบาศก์นี้ก็จะว่างไป ตรงนี้ก็จะมีหนึ่งลูกบาศก์เป็นสองลูกบาศก์ ซึ่งจะเป็นอย่างนี้ตลอดทั้ง ตลอดทั้งชั้นนั้นเลยนะครับ ในทุกๆแถว ซึ่งอันนี้ก็มีสอง อันนี้ก็สอง อันนี้ก็สอง ซึ่งเราก็จะได้ รูปสองมิติที่เรามองจากด้านข้าง เป็นรูปประมาณนี้ครับ แล้วก็มีลูกบาศก์ซ้อนกันอยู่ตามตัวเลขเลยครับ ต่อไปเราก็จะมาดูด้านบนนะครับ ด้านบนเนี่ยเราก็จะมองขึ้นไปด้านบนก็คือมุมนี้นั่นเองครับ ซึ่งพอมองจากด้านบนเราก็จะมองเห็นเป็นรูป เรขาคณิตสองมิติเช่นเดียวกันครับ เรามาดูกันเลยว่ามันจะได้เป็นรูปอะไรครับ ซึ่งถ้าเรามองจากด้านบนเนี่ย เราก็เห็นได้ว่าตรงแถวที่หนึ่งเนี่ย มันจะเป็น รูปที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปหนึ่งรูปใช่ไหมครับ แล้วก็ ตรง ชั้นที่หนึ่งเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นรูป สี่เหลี่ยมที่เรียงกันอยู่ สาม แถวนั่นเองครับ ก็คือตรงนี้หนึ่ง สอง แล้วก็สาม ทีนี้ก็จะมาดูชั้นต่อไปครับ ชั้นที่สองก็จะเหมือนกันเลย เราก็จะเห็นลูกบาศก์เป็น หนึ่ง สอง แล้วก็สาม ซึ่งเราจะมองเห็นอย่างนี้ไปทุกๆชั้นเลยครับ ทั้งสี่ชั้น ก็คือจะมีลูกบาศก์อยู่สามแถวนั่นเองครับ ที่เรามอง ที่เรามองเห็น เราก็เขียนลงไปได้เลย เราก็จะได้ภาพด้านบนที่เรามองเห็นจากมุมด้านบนเป็นรูปประมาณนี้นั่นเองครับ ซึ่งจะประกอบด้วยลูกบาศก์ทั้งหมด สาม แถวจำนวน สี่ ชั้นนั่นเองครับ ทีนี้เราก็จะมาดูว่าในแต่ละแถวแต่ละชั้นเนี่ยมีจำนวนลูกบาศก์ที่เรียงซ้อนกันอยู่กี่ลูกบาศก์นะครับในแถวที่หนึ่งเนี่ยในแถวที่หนึ่งชั้นที่หนึ่งเนี่ยเราก็จะนับลงมาเลยครับว่าลูกบาศก์ซ้อนกันอยู่เท่าไหร่จากมุมข้างบน ก็นับเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนี้ก็จะมีลูกบาศก์ซ้อนกันอยู่สี่ลูกบาศก์ครับ ตรงนี้ หนึ่ง สอง ซึ่งตรงนี้ก็จะโล่ง ตรงนี้ก็จะโล่ง เราก็นับแค่ตรงนี้ก็คือ หนึ่ง สอง อันนี้ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ต่อไปก็มาดูตรงชั้นที่สองแถวที่หนึ่งครับ ซึ่งชั้นที่สองแถวที่หนึ่งเนี่ยก็จะมีจำนวนลูกบาศก์ที่เท่ากันกับชั้นที่หนึ่งของแถวที่หนึ่งนั่นเองครับ ซึ่งก็คือสี่นั่นเอง ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันครับ มันก็จะมีเท่ากัน ก็คือสองอัน ที่มองไม่เห็นก็คือเราจะเห็น เราจะดูได้ว่ามันมีอยู่สองอัน และอันนี้ก็ ชั้นแถวที่สามของชั้นที่สองก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ นั่นเองครับ ซึ่งมันก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนถึงชั้นสุดท้ายนั่นเองครับ ก็คือลูกบาศก์ก็จะมีอยู่จำนวนที่เท่ากันกับในแต่ในชั้นเดียวกันก็จะมีจำนวนลูกบาศก์เท่ากันนั่นเองครับ อันนี้ก็มีสี่ ตรงนี้ก็สอง ตรงนี้ก็สี่ ตรงนี้ก็สี่เหมือนกันครับ ตรงนี้สอง แล้วก็ตรงนี้ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็จะได้รูปที่มองจากด้านบนประมาณนี้ แล้วก็จำนวนลูกบาศก์ที่ซ้อนกันอยู่ก็มีประมาณนี้ครับ ก็เสร็จสิ้นกันไปนะครับสำหรับการ เขียนภาพด้านหน้าด้านข้างและก็ด้านบน พร้อมกับการระบุตัวเลขของจำนวนลูกบาศก์ที่ซ้อนกันอยู่ ก็เราต้องทำการดูให้ละเอียดว่าเอ่อมองจากภาพด้านหน้าต้องมองด้านไหน สังเกตได้จากลูกศรที่เขาชี้ครับว่าด้านหน้าเป็นด้านไหน ด้านข้างเป็นแบบไหน ด้านบนเป็นแบบไหน แล้วก็เราต้องดูความสัมพันธ์ด้วยว่าด้านหน้าเอ่อเนี่ยมันจะมีแต่ละบล็อกเนี่ยมันจะมีลูกบาศก์ที่ซ้อนกันอยู่ จำนวนเท่าไหร่ นั่นเองครับ สำหรับวันนี้ก็ มีประมาณนี้ครับ หากมีข้อสงสัยตรงไหนก็สามารถที่จะถามได้ในคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับ ก็จะมาตอบทุกคอมเมนต์เลย สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ